หม้อหุงข้าวสมาร์ทโฮม นะครับ ไฟไม่เข้า นี่เป็นหม้อหุงข้าวสมาร์ทโฮม นี่ก็มาดูตรงนี้นะครับ เป็น ฟิวส์นะครับ ฟิวส์วัดอุณหภูมิ ตัวนี้ขาดนะครับ เสียแล้ว วัดไม่ขึ้นนะครับ มา อุณหภูมิตัวนี้ 172 องศานะครับ นี่ 172 องศา 10 แอมป์ 250 โวลต์ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ สังเกตได้เลย มันจะมี ท่อ ปอกยางตัวนี้สวมไว้นะครับ มันจะสวมป้องกันการช็อต มันจะอยู่แบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ อาการไฟไม่เข้า มันชอบขาดชอบเสียครับตัวนี้ เปลี่ยน ฟิวส์ตัวนี้เทอร์โมฟิวส์ นะครับ อาการไฟไม่เข้าเบื้องต้นนะครับ